แบงค์แบงค์เห็นมีสามแบงค์บอกเลย
อ๋อไม่ผมอะ
<laughs> เพราะเพราะว่าพี่ยังคิดว่าแบบมีหนึ่งอยู่เว้ยเพราะพี่เองเข้าไปแล้วก็ต่างคนต่างล้มที่พี่ก็อ้าว
เออ
หนึ่งมั้งไม่เห็นมีใครพูดเลย <laughs> แตกกลายเป็นกอง
ผมอะ ผมอะผมมาเข้าไปอะ ไม่เห็นนะผมเห็นแค่คนเดียวแล้วผมก็ยิงแล้วผมก็ล้ม แล้วเพื่อนก็เข้ามาแล้วผมก็มองอ้าวมีสาม
<laughs>
ไออีกตีหนึ่งมันวิ่งหนีออกไปข้างนอกเว้ยส่วนตีนั้นมันโดนอีกตีหนึ่งกดมาเลยไปหลบจัดหลบอยู่ในห้องนั้น
ปาระเบิดอัดนี่งามมันเลยนะ
เออแค่ปาระเบิดอัดห้องดักหน้าประตูมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เก็บ มีอยู่ ใช้ไปละ
ถ้ามีระเบิดอยู่ในตัวสี่ลูกอ่ะพร้อมปาทุกเมื่อ
ถ้าเรามี
ถ้ามีดาวกระจายอะดาวกระจายลูกเดียวอยู่ในห้องนั้นบอกเลยเป็นกองมันอะ แต่ข้ามีมีในกระเป๋าอ่ะข้าข้าเก็บดาวกระจายมาสามอันไงแล้วก็ระเบิดมีระเบิดในกระเป๋าข้าสี่สี่ลูกอ่ะ
ถ้าเก็บส่วนปืนเน้นเน้นปืน
ยังไม่ได้งัดหน้าเลย
ต้องลงไปเดือดๆด้วย
โอ้ มาหนึ่งคน
ไอ้โลบา แชมป์ โลได้ บางคนก็ทดสอบโปร ก็เลยมาลง
ไม่ได้ทดสอบโปรขึ้น ต้องเวลยี่สิบถึงจะลงแรงได้เกมนี้ มาเพื่อปั๊มเวล
Remember, eyes on the prize.
เกมนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามาไม่ใช่มามาถึงสมัคร ไอ ดี แล้วเล่นลงแรงได้ไม่ใช่มันต้องต้องต้องเขาเรียกอะไรยี่สิบตัวไอเวลยี่สิบก่อน
โห ถ้า smurf อะยังไงก็ถ้า
ลงกันเต็มเลย
สบาย เลย
ไม่ตาหนึ่งจะได้ประมาณหกพันเลยที่จริงมันต้องทำเหมือนในเหมือนในเกมอื่นเว้ยเกมอื่นนะต้องซื้อตัวละครเราต้องซื้อตัวละครอ่ะ กี่ตัวเท่าไหร่นะที่มันบอกอ่ะเหมือนเกมอื่นอะที่ว่าเราต้องมีตัวละคร
อ้าว
สามสามหรือเท่าไหร่นะ สี่ตัวถึงจะสามารถลงแรงได้ซึ่งแต่ละตัวมันก็เก็บนานเหมือนเกมเนี่ยแม่งกว่าจะเก็บได้แต่ละตัวโคตรนานอ่ะ
เนี่ยเหมือนเหมือนตอนที่ผมเล่นหลาดพี่เบียร์ ผมเล่นหลาด พูดเลยผมผมโคตรเสมอแบบ
คนปะเนี่ยถ้าไม่รู้อ่ะ
น้ำมือ
ขึ้น
แบบ ก็คือผมแบบ
น้ำมือ
ลงไปเล่นน่ะเพื่อปั๊มรหัสให้พี่เบียร์แบบต้องเล่นแบบไม่โหดมาก เดี๋ยวโดนเดี๋ยวพี่เบียร์โดนแบน
น้ำมือ
พี่เบียร์บิน เออไงก็ผมแบบลงไป ที่ผมถ่ายให้พี่เบียร์ดู
หมวกสองครับ
ผมเอง
น้ำมือ
ผม ลงไปคนเดียวผมเก็บได้สิบคิวอะ แล้วผมแบบชนตี้แบบตี้ด้วยกันแต่ผม
โดนแบน
ผมก็หวั่นแล้วอ้าว
มันจะโดนนะเขาเรียกเสมอ
เจอเวลน้อยไง เจอเวลน้อยจัด จริงอะเจอเวลถ้าลงถ้าลงแบบเล่นคนเดียวมันจะเราจะเจอเวลน้อยเราจะไม่ได้ขัดคือเกิดเรามาสับเนี่ยมันจะมันจะต้อง
เอา
คนเขาเรียกว่าแฟร์เปรียบ
โอ้วิงแมนว่ะเอากดผิดอีก
เปล่าไหม
หึ
อ๋อเนี่ย
I've got just the thing for you.
กระเป๋า กระเป๋า
ผมรู้สึกกระเป๋าแม่งแม่งเก็บ
Mama's got a brand new bag.
เก็บได้ระเบิดได้แค่สองลูก
อุ้ยน้องโทษทีพี่พี่เกาะม่วงเนาะในแมป
โคตรเร็ว
มีมันมีมันมีเกาะม่วงอยู่โทษทีนะพี่บริษัท
ตาเป๋า
จะมาทองอะไรโลบ้า
ถ้าโลบ้าผมยังไม่เลยของที่ดี เปิด market ปุ๊บผมก็ก็คนคนแรกเลย
เฮ้ยถึงใครอ่ะเฮ้ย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 ตกใจหมด
เอ้ยกระเป๋าไอ้นี่มันมีกระเป๋าวะที่แห่งเนี้ยโอ้โหกระเป๋าหนึ่งทั้งนั้นเลย
วงใกล้
ที่แห่งนี้เขาเรียกว่าที่แห่งนี้ครับทุกคน
New kill leader appointed.
ไอ้เกาะขาวอยู่เลย
ๆเกาะม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวพี่แบก
เอาวะมีคนตาแบก
พี่ยิง
โอ้ยผมยิงสไนก็เรียบร้อยเอาไปเหลือหรอ
เอาว่ะไอคนยิงสไน
ยิงสไนแม่ง
We've got thirty seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you.
บอกว่า ต้องเล่นให้เข้ามือน้อยเข้ามือถึงจะยิงโฮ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 
ไม่เห็นมีเลย
เข้าวงถ้าเห็นคนโดดอ่ะ
Seconds until the ring closes.
คนมัน มันต้องอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยบอกเลยบาน
What you need and let's go.
ชัวร์ไอ้ตรงไอ้กลมๆอ่ะ
ใช่ครับเอ๊ะ
อุ้ยตกเฮ้ย
Reloading.
ที่
แทนที่
อันนี้ก่อน
แทน
นี่ลงก่อนลงก่อนแม็กลงก่อน
ลงมาลงมาพี่อยู่ข้างล่างไม่มีไม่มี
เขาเจ็บ เขาเจ็บเขาเจ็บ
ลงมาลงมา
คนเจ็บเจ็บคนเป็นโอเคโอเคไม่มีเกาะสแกน
อยู่ข้างล่างเหรอหรืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
ตัวเองอยู่ข้างไหนข้างล่างเหรอ
บนครับ
บนสุด
ครับ
ที่เป็นไทย
น้องหนึ่ง
โอ้ยโดนเพื่อน
ล้ม
หลอกแล้ว ครบยัง
ไม่เป็นไรไปโอเคไม่เป็นไรไอ้แบงค์อย่าอย่าตามไปโอ้ยตามไปเหรอถ้าเจ็บนะ
Reloading.
ล้มตาย
โอ้โหด
Down. Now let's see what they left us.
ยิงพี่เบียร์เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หัวลั่นแล้ว
พี่ไปพี่ยิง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 โดนตูดตูดแบงค์อะแล้วมันก็
เอ้ย
เอาเหรอ
กลายเป็นแดงแดงแดงแบบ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 เนี้ย เออพี่ยิงมันแล้วแบงค์ก็วิ่งมาข้างหน้าแล้วพี่ก็เลยยิงตูดแบงค์แทน
บอกไปว่าเกมนี้ยิงติดติดเพื่อนด้วย
<laughs>
เฮ้ยทำไมทำไมมันมี
กันได้
เออ
กล่องตัวเดียววะทำไมมีกล่องตัวเดียววะ
ตรงไหนตรงพี่ตัวเดียว
เออแล้วอีก
ตรงผมอีกตัวหนึ่ง
อ่ะสอง
แล้วอีกตัวหนึ่งมันมันคาน ไหนมันอยู่ไหนอะ จำได้มันมีสามตัวใช่ไหม
แล้วอีกตัวหนึ่งวิ่งหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สามหรือสอง อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ตายเลยตายเลยตายเลย
มันมีสามหรือสองตัวนะ
มันมีสามไม่ใช่เหรอ สามเดียว
เออ
ว่า
หายไปตัวหนึ่ง
มันมันมันไปตายตรง
ตรงไหนวะกล่องมันอยู่ไหนอะ
ตายไกลไปอ่ะ
คานนะ กล่อง
There's someone. Forget it. Let's go here.
โอ้ยไปติดมัน
เห็นไหมบอกแล้วคนสองบอกอะคือซองแทบแทบทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อนี่ไง
มันมีแค่สองตัวเองเหรอ
เฮ้ยมันมันมีสามนี่มันมีไอมีเร
เฮ้ยพี่ได้สามศูนย์หนึ่งละ เยี่ยม ยิงปืนสั้นมาตั้งนาน
โอ้ใช่โว้ย
อ้าว เฮ้ยพี่เวียยิงยิงได้ตัวหนึ่ง
ปืนสั้นครับ
นี่เอาปืนสั้นไปงัดตัวเนี่ย
ใช่ปืนสั้นอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยอะไร
ใช่
อะไรวะ อัลอัลเทอร์นาตอเอสเอ็มจี
อ๋อ
โคตรแรง
อ๋อ กล
ปืนกลเบาไหมเล็ก
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมันมีแค่สองกล่องเหรอวะมันมีกี่
ตรงพี่หนึ่งตรงนี้หนึ่งแล้วตรงไหนอีกหนึ่งอ่ะ
มันมีนั่นไม่ใช่เหรอ เออมันมีสามตัวไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่มีสาม
หลังตึกปะ
จำได้มันมีสามตัว
อาจจะหลังตึก
แม่งคานชัวร์มันคาน เพราะว่าคานคานอยู่
ใช่เหรอตอนนี้มันมันมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
มันตายมันตายมันตายแล้วแต่แบบ
มา
มันเองยิง
คานหลบ
เองยิงเองยิงล้มตรงไหน
Shops open.
โอเคเออนั่นแหละเออปัก
จะไปยากเลยปัก
เฮ้ยวงมา
ไม่มีอะไรเลย
พี่วงมาครับ ตามมานะครับ
ไม่มีอะไรเลย ใครอยากได้กระสุนโบมากเลยนะเอ็น
วงมาครับ วงมาครับตามมานะครับ
เอเนจี
อันนี้ยี่สีอะไร เขียวเหรอ
ไอ้ไอ้ ใช่ครับที่มันเป็นรูปสายฟ้า
พี่จะเหลือสีม่วง
ก็ว่าอยู่ใครไม่ยิง เบียร์นี่เอง
เอ็นจี
อุ้ยแม่งแบตแต่มีแต่ชิวเล็ก
เงี้ย
ไม่มีชิวกลาง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปฟาร์ม วิ่งหนีเอาเพนอะเพนมันวิ่งหนี มัน มันวิ่งแล้วมัน
เดี๋ยวเราไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปฟาร์มตรงเนี้ยแล้วก็ยิงก็ปักเลย
จับ
ปักแบบ เอียงๆหน่อยอะ
Round two. Attention. There is a new kill leader.
New kill leader.
ก็สแกนให้
Spy ship inbound.
ยังไม่มี ไม่มีใครฟาร์มเลย
Replicator incoming. Let's make ourselves something nice.
Something nice.
ในสุดโบละ
Opening shop. Come see the merchandise.
เออ
เอ้ยเอเนจีมีแบบ
โอเคแปดสิบอ่ะ ได้ได้
Mama's got you now.
ที่นี่มียามีถัง เต็มเลยนะ
Light ammo here.
มีมีสีเขียวกับสีส้ม
โอเค ยา
อะไรวะ
ขาดเป็นเดท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงยิงอ่ะใครยิงอ่ะ
ดูครับ
ใครยิงผม ไงยิงผมคะ
เฮ้ยมีแอนดรอป
ครับผม
เฮ้ยมันมีกระเป๋าสองปะวะ
เออน่าอยากได้กระเป๋า
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนถ้าจะยิงสไน
ไม่มี ไม่เห็นนะ
The Wingman
เฮ้ย ใครเปิดประตูวะ อ๋อพี่เบียร์นี่หว่า
พี่ครับ พี่ครับ พี่มาที่หลังครับ
เฮ้ยมันยิงกันตรงไหนอ่ะ อ๋อได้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 
ไม่กินนะเสียเนี่ย
เนี่ย
Shake a leg. We've only got a minute.
ใครยิงพี่นี่ฮาเลยนะ
Enemy over there. I wonder what they found. I heard them.
อุ้ยรถด้วยรถสิบสอง
เต็มครับ
เต็มเหรอใช่เหรอเอาป่ะพี่เอามา
Shop's open for business.
คืออะไร
ป่า
พี่เต็มแล้วหมายถึงว่าตัวเต็มอ่ะ อุ้ย
ใน
ว้าวสีทองอหย่างนี้
We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
ไอเบสได้ คูณเลย
คูณคูณสูงสูงสูง
โอ้ยพี่ได้
ไปเนี่ยเนี่ย
พี่ได้สปิเอออะไรวะสปิดไฟสีทองอ่ะ นี่ต้องมีคนตัวตายแน่ๆพี่ยิงใครปะ
เดี๋ยวข้าเอาสไนช่วยยิงเอง
Tonight.
ไงเนี่ย
โอ้โหยิงอะไรกันล้วนเลย
ไม่มันเอาในกล่องเปิดในกล่องกล่อง
เนี่ย เฮ้ยเข้าโบแล้ว ยิงสไนโบแล้ว
เฮ้ย อุ้ยเจ็ดสิบ อุ้ยเจ็ดสิบ
โหดจังวะ
เออดี
จะล้มจะล้ม
Yo, we should def check out that care package.
วงมา
มันอยู่ไหนวะอันนี้ไง
Hold on, I need to heal.
เมื่อกี้ผมทนายโคตรเจ็บผมโดนยิงทุกโดนทุกนัดเลยอะ
จริงเหรอ <laughs> โคตร ดี
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
อ้อมเราต้องเราต้องอ้อมแบบอ้อม
ไปดิออกขวาดิออกขวา
เด็ก เฮ้ยแต่กี้ผมใช้สไนอะแบบแล้วผมใช้สไนเสร็จก็เปลี่ยน
โคตรเจ๋ง
อ้อมอ้อมเลยอ้อมเลยแต่มันมันคิดว่าเราจะไปทางนี้เว้ย ตาม step มัน นี่มันคิดพอเรายืนอยู่นะมันคิดว่าเอ้ยเราอาจจะมาเข้ากันทางประตูนี้แล้วมันจะมารอเรา
ตุ่มตุ่มตุ่มต่ำเต็มเลย
ซึ่ง
แล้ว
มันคิดผิด พอเราอ้อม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 อีกอ้อมอ้อมหนึ่ง
อ้อมเยอะจังวะ
เราอาจจะเรา เราเรา
อ้อมแล้วอ้อมอีก
มัน
เฮ้ยกระเป๋าอยากได้กระเป๋าสองว่ะ เพราะตอนนี้แบบว่าของแม่งไม่พอเลย
ไม่ได้ยิงใครเลยครับ
เบลพี่เบลยังไม่ได้เบล
<laughs>
ไกล
เออผมมีไกลๆโอ้โหตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้เข้าไป ไกล ไกลๆก็
ไอ้เหี้ยจะขี้อดเบิร์ด
เจอ มันไม่มันมันไม่ตัวไหนเข้ามาประชิดเราเลย
จริง
ข้างหน้าข้างในอะมีไม่เหลือหรอก
เฮ้ย
ได้ยินเสียงปืนอยู่อะ อะไรพี่ พี่จะเอา airdrop อะ
ไม่ไม่ไม่ ที่เห็นเหมือนมีคนแต่ไม่มีหรอกเดา
แกละ
ข้างล่าง
คนเลย
We're already in the next ring.
airdrop ยังไม่เก็บเลย
กระเป๋ามีกระเป๋า เฮล
More time back here.
ใช่แล้วครับ
Yo, we should def check out that care package.
พี่เก็บยาแล้วกัน
ถ้าอยากพบระเบิดเนี่ยตอนเนี้ย เปิด สับอาวุธ
ตู
มีระเบิดบอกด้วย ป่ะเนี่ยนะข้างหน้าข้างหน้า เออเนี่ย
โก้
Two squads away from a win, amigos.
เฮ้ยตัวนั้นนี่ เป็นเปี้ยน่ะ
ใช่ปะ มันยิงกันอยู่ทางขวา
It's go time!
ถ้าสแกน ไม่มี เดี๋ยววะ เจอละเจอละ นี่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น เตรียมเลย เฮ้ยมันยิงกันละ
Reloading. Final two. That's how we do.
ฮาไปตุดู
Until the ring closes and every
มันหลบอยู่ตรงนี้เลยมันกำลังปัญญาอยู่
My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
เราเรามันต้องวิ่งเข้าวงมันอะ เราวงอยู่ข้างหลังเราเอง
Someone's out there. They're far.
โอ้โหประเด็น
เจ็บก่อนแดงเจ็บ ก่อนม่วงเจ็บ
เฮ้ย
อุ้ยอืม
ไหน
Gotta use a Phoenix kit.
เจ็บ เฮ้ยมันเข้ามาจีละค่ะ
ไหน
ไป
อะไรล่ะ เราซ้ายมีนะพี่
นี่เหรอ
Ring. Moving now.
เราซ้ายนี่มีเฮ้ยเนี่ย
ล้ม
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 ซ้ายล้มซ้ายหรือขวาล้ม
พี่ตรงพี่ล้ม
โอเคครับ
เปลี่ยนล้มตรงข้ามคน
โอเคค่ะเข้ามาช่วยละ
มันมีไหม มีอีกคนไหม
มีเลยสองคน
ชัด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 ก่อนอยู่ หกวิ
เอ้า
เนี่ย
กูล้มได้วะ
อุ้ย
เฮ้ยวางวาง
อุ้ย
วางวางไอ้นี่ดิ
ฟัง
วางโล่วางโล่วางโล่
ฟังโลกฟังโลก
อ้าวไม่ทันแตกก่อน โอ้ยโล่ทองด้วย
ลืมดูวง
ลืมดูวงเหมือนกัน
วงอ่ะมันก็เลยมันก็เลยมาจิกเพราะว่าเรา
หล่อเกิน
We have our Apex champions.
เฮ้ย ตี้แชมเปี้ยนแตกแล้ว
ใช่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 
ดูดิ
ก็มันมันกับเราคือทีมไงทีมสุดท้าย
ตี้แชมเปี้ยนแตก
อ้าวพี่ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วได้
หนึ่ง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 
เอาวะ
ว่า
อ้าววะ
ถ้าลืมดูแมปหรือถ้าดูเราเราน่าจะไม่พลาด
ลืมดูวงครับ <laughs>
วงเราเลยเราเลยล้มวงไง กี้เองกดแล้วใช่ปะ
กดไปแล้ว อ่าแล้วก็ข้าจะไม่ได้เล่นตัวนี้แล้วจะไปเล่นตัวแก๊สไปแล้ว